รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขนะครับมอบทิศทางพัฒนาระบบและแนวทางการสั่งตรวจ Lab อย่างสมเหตุผลเพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้ป่วยและระบบสุขภาพนะครับด้านกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็มั่นใจนะครับว่าแนวทาง อาร์ แอล ยู จะช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปีครับเรื่องนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขดร.สาธิต ปิตุเตชะเปิดงานและมอบทิศทางการดำเนินงานการตรวจทางห้องปฏิบัติการทางการแพทย์อย่างสมเหตุผลหรือ อาร์ แอล ยู ครับพร้อมมอบเกียรติบัตรให้กับโรงพยาบาลนำร่องทั้ง ยี่สิบสาม แห่งพร้อมระบุกระทรวงมุ่งเน้นให้ประชาชนเข้าถึงบริการทางการแพทย์อย่างครอบคลุมมีคุณภาพมาตรฐานจึงได้มอบหมายให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ร่วมกับภาคีที่เกี่ยวข้องพัฒนาระบบและแนวทางการสั่งตรวจทางห้องปฏิบัติการทางการแพทย์อย่างสมเหตุผลเพื่อใช้เป็นแนวทางตัดสินใจสั่งตรวจ Lab คัดกรองวินิจฉัยรักษาโรคอย่างคุ้มค่าเกิดประโยชน์มากที่สุดครับ ซึ่งทางอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นายแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์เปิดเผยครับว่าการสั่งตรวจ Lab ในโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงเกือบ เก้าร้อย แห่งทั่วประเทศแต่ละปีมีมูลค่ากว่า ห้าพัน ล้านบาทครับแต่หากนำ Rational Lab Use จะช่วยประหยัดได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปีนะฮะ ซึ่งก็พร้อมที่จะกำหนดแนวทางดังกล่าวครับเพื่อ ดำเนินการดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่องของเพื่อการประหยัดเท่านั้นแต่เพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุดต่อการดูแลสุขภาพของประชาชนครับ
ก็ต้องคิดวิธี คิดวิธีก็คือว่าถ้าเราสามารถทำให้เขาเห็นประโยชน์และเห็นเป้าหมายตรงกันว่าเขาจะสามารถในในสถานพยาบาลหรือว่าในแต่ละโรงพยาบาลเขาสามารถที่จะ ลดค่าใช้จ่ายได้นะครับแล้วก็ทำให้การบริการมีประสิทธิภาพด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าการเข้าร่วมของการเป็นการนำร่องนะครับยี่สิบสาม โรงพยาบาล
ผู้บริหารส่วนใหญ่เนี่ยเห็นปัญหานี้มาก่อนแล้ว การตรวจ Lab ที่มากเกินไป เช่นสั่งเป็นแพ็กเกจทั้งที่อยากได้ตัวที่จำเป็นตัว สองตัวในนั้น แต่สั่งไป สิบ ตัวเนี่ยไอ้ที่เหลือ แปด ตัวคือตรวจเปล่าๆ นอกจากสิ้นเปลืองเงินทองแล้วก็เป็นอันตรายต่อผู้ป่วยด้วยนะครับ บางส่วนก็ตรวจน้อยเกินไป จริงๆจำเป็นต้องตรวจแต่ก็ไม่ตรวจเพราะว่าจะประหยัดเงินอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลส่วนใหญ่เห็นปัญหานี้มาก่อน ก็สมัครเข้าร่วม